ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพันท้ายไฟเตอร์ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 7 นะฮะ ขวามือชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย บอมนะครับ บีครับ เฮ้ยพี่น้องกันไหมเนี่ยพวกเรา
เปื้อนอะไรวะ
ไม่ใช่นะ
เปื้อนไหม
สายมือชื่อ ต้นครับ ออมครับ เอ็กครับผมชกกติกามวยสากลนะชกกันอย่างมีน้ำใจในกีฬานะครับผมถ้ากรรมการห้ามต้องยกนะโอเค3 2 1พร้อมไหม พร้อมขวามือพร้อมซ้ายมือพร้อมไหม ครับผม3 2 1ชกไป
เจแมน
เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่
สนามนะครับ
เจแมนครับเจแมน เจแมนครับเจแมน ใครไม่ไหวยกมือนะใครไม่ไหวยกมือ สวยสวยสวยไป ขอบคุณร้านหมูกระทะฟินเฟอร์นะครับที่ให้เกียรติที่ให้พื้นที่ในการจัดงานในครั้งนี้นะฮะ
เอา
ใครไม่ไหวยกนะครับใครไม่ไหวยกมือนะ
<laughs>
โอเคนะครับไม่ไหวก็ยกนะ ผู้ชกนะครับไม่ไหวก็ยกกันโอเค
มัน ดีดดีดตัวนี้ดีด
2-1เป็นไงล่ะพี่
ฮะ
ไม่มีคู่
ใครสนใจอยากชก